สาดกันมันยันวา
โอเคครับ วันนี้ผมจะมาสอนแนวทางการเล่นแล้วก็แนวทางการเดินเกมของ keera patch ใหม่ล่าสุดนะครับผมอันนี้ก็เพิ่งอัปเดตมาเลยนะครับ ก็อยู่ rank Com นะ
ไปด้วยกัน
re rank มาก็ยังติดเม็ดแดงอยู่นะครับผม patch นี้ก็มีอะไรใหม่ๆหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอเทมใหม่ creep ป่าใหม่นะครับ แล้วก็ nerf buff ฮีโร่เนาะ buff เกิดก็กด skill หนึ่งใส่ buff ฟ้าเลยนะครับ แล้วก็กด punish ตามไปนะครับ แล้วก็กด skill หนึ่งอีกรอบหนึ่งจะทำให้เราเนี่ยฟาร์มไวเนาะ เกมนี้เจอเป็นโบบาลอนนะครับ keera เกมนี้นี่เล่นง่ายมากเลยนะ เพราะว่าทีมเขานี่ไม่ค่อยมีซีซีนะครับ keera จะเก่งมากเลยนะครับ ถ้าแบบ ทีมตรงข้ามซีซีน้อยนะครับ เพราะว่ามันจะฆ่า keera ค่อนข้างจะยากนะ ใครที่กำลังจะเติมเกมผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ มีเกมยอดฮิตมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Free Fire หรือ ROV แม้กระทั่งบัตรเติมเกมออนไลน์เขาก็มีเหมือนกัน บริการไว สะดวกปลอดภัย คุ้มค่า ต้องเว็บเติมเกมขั้นเทพเท่านั้นครับ ใครที่กำลังมองหา ID ROV ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 มี ID ให้เลือกมากมาย พร้อม skin rare อีกเพียบ การันตีผู้ติดตามเพจถึง 200,000 คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิปเลยครับ ตี creep ตัวนั้นเสร็จก็มาตี creep เล็กตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มาฟาร์ม red buff เนาะ หรือว่าใครจะตี red buff ก่อนก็ได้นะครับ ถ้ากลัวโดนเวทนะ เพราะว่าถ้าเราเข้า red buff ช้าก็มีสิทธิ์ที่จะโดนเวทไวนะครับ mage เข้ามาเติมล่างนะครับ เดี๋ยวเราตี creep ตัวนี้เสร็จแล้วก็เปิด ulti หาเล่นเลยนะครับ กด ulti ไว้รอเลยนะ รอนะครับ รอจังหวะเขาเข้าพุ่มมานะ โอเค เสีย flicker ครับ น่าจะไหวนะ มีตัวโล่อยู่ครับ โอเค ตอนนั้น ได้ ทีแรกน่าจะรอดยากครับ ไปไหนจ้าเรามีบัตแดง slow นะครับพอดี slow ไปได้ ไม่ต้องเดินนะครับ flicker แล้วด้วย เรียบร้อยครับผม ฝั่งตรงข้ามตายสองเราเปิดมังกรนะครับ มีโบบาลอนมาโซนอยู่นะ แต่เขากด ulti ไปแล้วนะครับ โบบาลอนเขาจะไม่มี ulti เล่นไฟนี้นะ โอ้โห แต่ว่าผมไม่มี punish นะครับ ดึงรอ punish ก็ได้นะครับ ไม่ต้องรีบนะ ดึงรอ punish นะครับ โอ้โห โดนมังกรยกเรียบร้อยครับน่าจะได้ยีน่านะอย่างงี้เหยียบโดนครับ โอเค ได้โบต่อปะ เราไม่ได้มังกรแต่เราได้คนนะครับ ถึงไหมโอ้ยถึงเนี่ย ตันสองสวยจะจัดเหยียบโดนครับ ได้สองเนี่ย โอ้ไม่ได้แฮะ skill ไม่มีครับ ไม่ต้องฝืนนะเขาเก็บยาแล้วนะครับไหลเขา red เขาต่อได้ red เขาขึ้นนะ
ป้อมเลน
เขาเริ่ม timing red นะครับ
ถูกโจมตี
FC ครับ keera เฮ้ย เจอ FC ว่ะ <laughs> คลิปนี้เจอ FC เฉยโอเคครับ ขอบคุณมากเลยครับผม ไหลเข้า dark นะครับ ตอบเขาหน่อยนะเดี๋ยวเขาจะว่ายิง ผมไม่ค่อยเจอคนทักในเกมเลยนะคือแบบนานๆทีแบบนานๆทีจริงๆเลยนะครับ เราฟาร์ม timing เราเหมือนเดิมนะครับ เริ่ม buff ฟ้าจบที่ buff แดงนะครับตาม timing นะวน loop ประมาณนี้นะครับต้นเกมนะ ฟาร์มฟ้าจบแดงแล้วก็ gank เลน carry เล่น fight object ใน object เสร็จก็กลับมาฟาร์มฟ้าจบแดงเหมือนเดิมนะ ตรงกลางเหมือนจะเล่นนะครับ เล่น keera แล้วกด ulti วิ่งเข้า fight ได้เลยนะครับเราไม่ต้องแบบไปกดใน fight นะแบบถึงปุ๊บเราค่อยกดอันนี้มัน ไม่ได้นะครับเราแบบกดวิ่งเข้า fight ไปได้เลย เพราะว่า ulti เราจะได้หมดไวนะครับ ulti หมดไวนี่คือข้อดีนะถ้าหมดไวใน fight นะครับ skill เราจะ reset นะ แต่ถ้าเราแบบ อุ้ยอีนามัวเนี่ยเหยียบโดนครับ ไล่ต่อได้ครับผมมี ulti ถ้านี่ได้ดีแลกนะครับไม่รู้ว่า flicker ไปยังโอเค flicker ละ slow ครับ เรียบร้อยครับและไหลเลยนะเกมนี้ไหลแบบไหลเลยนะครับ เราทีมเรานี่มีแวนด้วยนะน่าจะเป็นข้อดีนะ มีแวนแล้วแบบเกมนำต้นเกมนะมันไหลได้นะครับแวนมันซอยป้อมยับเลย โบอยู่ข้างบนนะ น่าจะได้โบนะครับ โอเคได้ทั้งโบได้ทั้งป้อมนะโอ้ไม่ได้ป้อมนะครับแวนการ์ดตุยไวมากเข้าเลสแทน เกมนำแนะนำให้เวทป่าเขาเยอะๆนะครับ มันจะทำให้ป่าเขาเวลช้าแล้วก็การเงินช้านะครับเราก็จะได้เปรียบนะในตำแหน่งป่านะครับ โอ้ combo หมดแล้วอย่างนี้โดนครับถ้าไม่มี flicker โอ้ flicker ไปเรียบร้อย หลบเหรอ เอลฮิวจัด ไม่เอาด้วยนะครับเพราะว่าโบเขาเกิดแล้วนะไม่รู้ว่าโบเขาเกิดตอนไหนนะครับเมื่อกี้ผมไม่ได้โฟกัสนะเพิ่งเกิดหรือว่าเกิดนานแล้วไม่รู้นะครับ รออย่าเสี่ยงนะ ถ้าตีป้อมต่ออาจจะโดนโบนะครับ กลับมาฟาร์ม timing เหมือนเดิมนะ ฟาร์มฟ้าจบแดงแล้วก็ไป gank นะครับแล้วก็กลับมาฟาร์มฟ้าจบแดงไป gank นะครับ ต้นเกมให้วน loop ประมาณนี้นะครับ แต่การเงินผมดีอยู่นะเกมนี้ เดี๋ยวเราได้สเวฮันเดอร์นะครับ ดาบเวทนะ keera มันจะเก่งมากๆตอนที่ได้ดาบเวทนะครับ damage มันจะแรงนะ แล้วก็ได้มงกุฎนะครับ item ใหม่ผมยังไม่ได้ลองกับ keera เลยนะโอ้ยีน่าลึกมากครับน่าจะได้นะ ปึ๊บมี flicker ไม่เอ่ย ลองไปแล้วครับ ได้สองเนี่ยเหยียบโดนฮายาโอเค เปิดมังกรเลยครับเขาตายสองนะต้นเกมแนะนำให้เน้น object มังกรนะครับ ช่วงก่อน8นาทีนะ object มังกรจะดีกว่านะครับจะช่วยให้เราฟาร์มไวในช่วงต้นเกมนะครับโอ้ดีแลก กดดันฟิกได้ไหม ฟิกไม่เอ่ย โอ้ไม่ฟิกแฮะ อยากได้ฟิกเขาอะ เคลียร์กลางมาอย่างนี้น่าจะได้ป้อมกลางนะครับ ดีแลกเขาน่าจะมาช้านะครับเพราะเมื่อกี้เขาอ้อมนะเห็นไหมเมื่อกี้เขาอ้อมหลบผมตรงโอ้โหแล้วตั้งโล่อย่างนี้ก็เรียบร้อยครับ เมื่อกี้เขาอ้อมไกลนะครับอ้อมหลบผมนะโอ้โหเดี๋ยวเพื่อนเรา
ป้อมเลนของเราถูกโจมตี
รอรับครับ น่าจะได้ยินนะครับ โหตุยเหมือนกันนะ เพื่อนเราเล่นเยอะไปหน่อยนะเมื่อกี้ไม่รู้ว่าออกช้าหรือเปล่า ไม่เป็นไรครับ เกมเรายังนำอยู่ โอ้ฟอร์เรนโดนโบบาลอน shutdown นะครับเป็นโบบาลอนด้วยนะ ตัวใหม่ดันบนนะครับต้องปล่อยนะครับเลนบน เมื่อกี้ไม่มีเลือดนะ ต้องรอรับ wave นะครับ เกมนี้จะล้วงตัวใหม่ได้อยู่นะ ตัวเวทเขาค่อนข้างจะเยอะนะครับเกมนี้รีแลกโบบาลอนแล้วก็เป็นตัวใหม่เนาะ วน timing เสร็จแล้วแล้วก็ไปทำ wave ล่างนะเน้นทำ wave นะครับเล่น keera โอ้เจอยีน่าอย่างนี้ โดนไหมเนี่ย โดนนะอย่างนี้หลบข้างหลังครับ หลบอีกรอบหนึ่ง โอเคล่วงครับผมยีน่าเขาเล่นลึกจัดเลยนะ ทำล่างไปอีก wave นึงนะ เน้นทำ wave นะครับเกมนี้ตัวเราไวอยู่แล้ว เล่นคู่ off นะครับ หาเล่นได้ครับคลิปเราดันอยู่2 wave นะเล่นไปตามคลิปเลยนะครับดันสูงนะ โกเวล่าอยู่นี่นะครับ เว้ยฟอเรนฟิกปาดอกเหรอ น่าจะตุยครับอย่างนี้รอดยากโอเค โผล่บนเยอะครับโอ้โผล่บนเยอะมากอย่างนี้ได้ทำกลางฟรีนะ กลางฟรีล่างฟรีครับ บนยื้อไว้โอ้โหได้อีกแวน เข้าไม่ได้นะครับไม่มี skill 2นะ ถ้าเราเข้า skill 1เราจะไม่มี skill 2ออกมานะครับ แล้วป้อมกลางฟรีนะอย่างนี้
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไหลขึ้นบนต่อเลยครับ โอ้โหยีน่าล่วงนะอย่างนี้เราน่าจะจบได้แล้วนะครับเขาตุยกันหลายตัวอยู่โอ้ลำอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับ รอเหยียบเสร็จตัวใหม่นะ เหยียบตัวนี้ก็บาดเจี๊ยบดีครับ คีบไม่มีนะครับ เหยียบดีแลกได้เนี่ยโอ้โหได้ครับน่าจะตุยนะ โอเค เขาพิมพ์อะไรนะเมื่อกี้ ดูเทคนิคจนม่วงเลยครับโอ้ยขอบคุณมากเลยครับ โห แต่เกมนี้ขอโทษด้วยนะครับผมต้องไปต่อนะเกมนี้ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางการเดินเกมของ keera patch ใหม่นะครับผม ไม่ค่อยได้สอนอะไรเยอะนะครับเกมนี้เพราะว่า ก่อนหน้าคลิปเก่าๆผมก็สอนไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับถ้าอยากได้เทคนิคแบบละเอียดจริงๆก็ไปย้อนดูคลิปเก่าล่าสุดผมก็ได้นะครับคลิปนั้นก็ บอกรายละเอียดเอาไว้เยอะอยู่นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ